สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Yexayaeaja Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เติมใจให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะคะ วันนี้ Yexayaeaja Channel นะคะแอดมินจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ฝากถามกันมาตามคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ หลายๆคนถามแล้วก็สับสนว่างวดถัดไปนะคะ กดลอตเตอรี่วันไหนนะคะก็เขาจะเลื่อนไปหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆจากเดิมกดวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในเงในงวดหน้านะคะ ที่จะถึงนี้วันมะรืนเนี่ยค่ะ กด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดลอตเตอรี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็อย่าลืมโอนเงินก่อน หกโมงเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาจะอดนะคะ กดไม่ได้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ โอนเงินก่อน หกโมงเย็นของวันถัดไปที่จะกดนะคะแล้วก็ข่าวคราวนะคะที่กำลังเป็นที่ แตกตื่นกันสำหรับเพื่อนๆผู้ค้าสลากเสรีนะคะ ทางสำนักงานสลากนะคะ ท่านผอ.หนุนเขาก็ได้ประกาศไปนะคะวันก่อนเรื่องจะตัดโควต้าผู้ที่ส่งแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ ใครที่ ต้องการนะคะจะกดหรือว่า ได้รับจดหมายอะไรแบบนี้จดหมายถูกตัดสิทธิ์นะคะเร็วๆนี้แน่นอนอาจจะมีเพื่อนๆได้รับจดหมายตัดสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ข้างล่างไว้นะคะ ใครสนใจจะเข้ากลุ่มนะคะ ต้องการขอสิทธิ์คืนหรืออะไรแบบนี้มันมีลิงก์อยู่นะคะเพื่อนๆก็ลองเข้ากลุ่มดูนะคะแล้วก็ไปปรึกษากันว่าจะทำยังไงนะคะ ถ้าเกิดถูกตัดสิทธิ์ขึ้นมา ก็อันนี้แอดก็ไม่ทราบข้อมูลอะไรที่มันเป็นเบื้องลึกมากกว่านี้นะคะ ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆเข้าไปพูดคุยนะคะ สอบถามกันได้นะคะสำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือเอ่อใครที่ยื่นเรื่องขอคืนสิทธิ์ไปนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรตอบกลับมานะคะเพื่อนๆเราก็ฟังข่าวอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวแอดก็รอรอเหมือนกันค่ะว่ามีสิทธิ์ อะไรต่อไปข้างหน้าหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะได้ลงทะเบียนเป็นผู้ค้าสลากดิจิทัลนะคะ ก็ต้องคอยดูกัน แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เออเพื่อนๆอยากรู้นะคะ ว่าเมื่อวานนี้ท่านผอ.เขาก็ได้ประกาศใน สำนักงานสลากนะคะ ในเว็บไซต์ของสำนักงานสลากก็เป็นประกาศเลยนะคะว่า ในเดือนมีนาคมนะคะ เราจะกดซื้อกดจองผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะเพื่อนๆผ่านแอปเป๋าตังอย่างเดียวนะคะแล้วก็ได้สิทธิ์คนละสามเล่มค่ะ สามเล่มนะคะเพื่อนๆก็โอนเงินเข้าไปแล้วก็ถึงวันกดยืนยันก็จะได้สิทธิ์ซื้อลอตเตอรี่สามเล่มนะคะ คิดว่าน่าจะได้เกือบทุกคนนะคะถ้าลอตเตอรี่เหลือก็มีสิทธิ์ที่จะไปเอ่อกด ซื้อกดจองรอบสองได้นะคะในช่วงบ่ายนะคะก็เพื่อนๆอยากได้ข้อมูลอยู่บนลิงก์เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปกดลิงก์อ่านรายละเอียดได้ค่ะ